วันนี้ก็มีอีกหนึ่งคลิปมาให้ชมฮะ องอาจแอร์บัสพากินพาเที่ยว โอ้ รถจากมหาสารคาม ทะเบียนยังเป็นกรุงเทพอยู่เลยฮะ เมืองมหาเจริญยนต์ ปึ๊บ
เออแล้วเที่ยงไง
แล้วเที่ยงโอเคเดี๋ยวผมจัดให้ ครับสวัสดีครับ รถจากเมืองมหาสารคาม
ครับ
ครับผม
สดปะเนี่ยสดบ่สดบ่
ไม่สดครับ
อ๋อที่เป็นไทยก็สด
เดี๋ยวติดตามใน YouTube แอร์ไม่เย็นไม่ฉ่ำมานะฮะ วันนี้ขุมพลัง ห้องหลังคนขับ เป็นรถเชิดชัยฮะคันนี้ ชึบ เครื่องเสียงมิกพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูด้านบน ฟึบ เป็นรถเชิดชัย แอร์ฮิปโปโค วันนี้ก็ น่าจะวิ่งนักเรียนมานะฮะมาจากสารคามก็เลยแวะมาซ่อมแอร์แอร์ไม่เย็น เป็นรถ จากจังหวัดมหาสารคามจอดอยู่แถว ห้างเสริมไทยกลางเมืองอะนะครับ อยู่แถวกลางเมือง ก็ตามแบบตามสไตล์รถเชิดชัยอะนะครับไม่ได้หรูหราอะไรมากมายสบายสบาย นี่คือห้องเสียตังค์ ห้องนี้เจ็บกันมาเยอะประจำทุกคัน <laughs> ชึบ แล้วก็มีชานทัวร์หนองคายภูเก็ต ให้เกียรติมาซ่อมด้วยคันหนึ่ง รถจอดที่ไหนพี่
รถจอดในเมืองสารคามครับ
สารคาม เมืองมหา เนี่ยฮะด้านนอก รถมีปัญหาแถวสารคามครับพี่น้องชาวรถบัส ก็ดูไว้ฮะ เผื่อได้เป็นสปงสแปรเวลารถมาจากใต้จากเหนือจากที่ไหนก็ช่างถ้ามีปัญหาก็ จะได้ซ่อม ได้เรียกกันว่า มีรถแทนไม่แทนอะไรยังไง ผมทำคลิปออกมาเนี่ยเพื่อจะได้ ช่วยให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่าที่จังหวัดไหนมีรถอะไรแบบไหนยังไงอะนะครับ แอร์ฮิปโปฮะ เป็นรถโครงสร้างเชิดชัยสงสัยไปทำใหม่ที่อุปวิทย์มา โอ้ ช่างใหญ่ผมมาแล้วตอนนี้ช่างใหญ่ผมมาแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจทีมงานองอาจแอร์บัสพากินพาซ่อมมาเที่ยวนะฮะ เมืองมหาเทเวล รถจากจังหวัดมหาสารคาม มหาสารคามนี่ก็มีเยอะฮะมีทวินถึงมีมาลุต มีแก้วพิพัฒน์ รถเยอะ โอเคฮะขอจบ YouTube ใน วันนี้ตรงนี้ ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว วันหน้าถ้ามีรถคันไหนเข้ามาเช็คมาซ่อมที่องอาจแอร์บัสก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพื่อนเพื่อนจะได้รู้ได้เห็นได้อะไรกันมากเยอะแยะมากมาย นี่ก็ขอนแก่นเมืองเลยฮะ คือ ก็เป็นรถลูกค้าประจำที่ร้านนะฮะ <laughs> ครับ ครับผมขอสวัสดีครับในวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่